สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ วันนี้หนิงก็จะมาให้แนวทางแล้วก็มาตอบคำถามเหมือนเดิมนะคะ เราจะมาตอบไปพร้อมๆกันค่ะ เป็นจุดเล็กๆ นิดๆนึงนะคะ แล้วให้หลายๆคนนะคะ ได้ติดตามแล้วที่สำคัญเขาประสบความสำเร็จ นั่นคือความสุขที่พวกเราจะมีด้วยกันนะคะฝากกดไลค์กด subscribe ติดตามหนิงด้วยอย่าลืมกดแชร์วิดีโอเพื่อเป็นกำลังใจให้หนิงด้วยนะคะ คุณพี่วัย 57 ปี ถามว่าถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยนะคะ ถ้าเป็นคนไทยบ้านเราเนี่ย เยอะไหม ถามหนิงว่าน้องหนิงพี่ 57 แล้วพี่อายุเยอะไหม พูดตามแบบว่าพูดตามความจริงตามเนื้อผ้า ตามที่ไม่พูดเขาเรียกอะไร เอาอกเอาใจที่ไม่อวยนะคะ หนิงบอกว่าเยอะค่ะ เยอะค่ะ 57 ปีเยอะแล้ว เยอะแล้ว เยอะแล้วค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ตัวคุณพี่เองว่าคุณพี่ดูแลตัวเองดีขนาดไหนนะคะ เรื่องเสื้อผ้าหน้าผมหลายๆ คนที่อายุเยอะแล้วเขาดูแลตัวเองดี เขาก็ดูดีค่ะ มันไม่ได้เกี่ยวที่อายุนะคะ มันเกี่ยวที่ความรู้สึกเกี่ยวที่การดูแลของคุณเองนะคะ หลังจากนั้นนะคะ 57 ปีเนี่ย อยากจะได้ฝรั่งที่เอามาดูแล ไม่ต้องการเงินเนี่ยน้องหนิงพี่มีตังค์อยู่แล้ว พี่ไม่ต้องการเงินใช่ไหมคะ ไม่ต้องการเงินแต่อยากจะหาคนที่ดูแลหาคนเอาใจใส่ แล้วถ้าได้ย้ายมาอยู่กับฝรั่งเนี่ยต้องไม่ได้ทำงาน เรื่องแบบนี้นะคะหนิงอยากจะบอกว่ามันไม่มีใครนะคะที่มาจะกำหนดกฎเกณฑ์ชีวิตคุณได้ คุณเท่านั้นที่จะกำหนดด้วยตัวคุณเอง อยากได้แบบไหนเลือกแบบนั้น ที่สำคัญนะคะ เวลาคุณเดินเว็บเดทคุณหาเว็บเดทหาผู้ชายฝรั่งเนี่ยส่วนมากแล้วเนี่ย ส่วนมากนะหนิงไม่ได้พูดว่าทุกคนนะหนิงพูดว่าส่วนมากนะคะ หลายคนอะพยายามให้ฝรั่งเลือกคุณ พยายามทำตัวให้ฝรั่งเลือกพยายามทำตัวว่าเฮ้ยทำยังไงฝรั่งถึงจะชอบเราทำยังไงถึงฝรั่งถึงจะรักเราถูกป่ะคะนี่คือสิ่งที่หลายๆคนทำแต่ถ้าคุณเป็นคนที่พลิกกลับมาได้ว่าเออฉันจะเป็นคนเลือก เพราะฉันมีของฉันอยู่แบบเนี้ย เพราะฉันมีดีอยู่แบบเนี้ย ซึ่งหนิงเจอคุณพี่หลายๆคนที่หนิงเป็นโค้ชให้หรือสนิทกับหนิงนะคะ แล้วถามหนิงเรื่องของการที่ตัวเองมีสเปคสูง แล้วอยากจะลดสเปค หนิงพูดเสมอๆนะคะว่าเสมอๆนะหนิงบอกว่า ถ้าคุณคิดว่าตัวคุณเนี่ยโอเคอยู่แล้ว คุณมีเงิน คุณมีสุขภาพดี คุณมีความสวย คุณมีความพร้อมในเรื่องภาษาทุกสิ่งทุกอย่าง คุณโอเค พูดง่ายๆคือคุณ perfect คุณไม่จำเป็นต้องลดสเปคตัวเองลง เคลียร์หนิไหมคุณไม่จำเป็นต้องลดสเปคตัวเองค่ะ เพราะสเปคคุณอยู่แบบนี้ ถ้าผู้ชายฝรั่งเขาถึงคุณ เขาอยู่แบบเดียวคุณในฐานะแบบเดียวคุณ คุณมาอยู่ด้วยกันคุณก็จะมีความสุข เพราะต่างคนต่างเกื้อหนุนซึ่งกันและกัน แน่นอนผู้ชายฝรั่งเวลาเขาอายุประมาณนี้ แล้วเขาดูคุณเนี่ยดูเลเวลคุณคุณอยู่เลเวลสูงอยู่แล้วเนี่ยนะคะเวลาเขาเอาคุณไปแน่นอนค่ะเขาก็ต้องดูแลคุณในฐานะที่คุณเป็น เพราะเขาก็คิดอยู่แล้วว่า ถ้าเขาไม่ดูแลคุณนะคะ แน่นอนคุณก็ต้องดูแลตัวเองคุณได้ เพราะฉะนั้นเขาต้องดูแลคุณและ support คุณมากกว่าเดิมเพื่อที่จะให้คุณเนี่ยได้อยู่กับเขาถูกไหมคะซึ่งหนิงเห็นหลาย ๆ คู่ที่หนิงเป็นโค้ชให้อยู่ แล้วเขาประสบความสำเร็จ เวลาเขาย้ายมาอยู่ เขาไม่ต้องทำอะไรค่ะ หน้าที่เขาคือตื่นเช้ามาชงกาแฟให้สามีนะคะ ตกนั่งคุยกัน ตกลงกันว่าจะไปไหนดีวันนี้จะอยู่บ้านหรือจะออกไปข้างนอก หรือจะไปไหนดี หรือจะโน่นนี่นั่นคือชีวิตเขา เขาไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งคิดว่าเฮ้ยวันนี้จะต้องไปทำงาน วันนี้จะต้องไม่ทำงานจะมีกินไหมเขาไม่มีคิดแบบนั้นเลย หนิงถึงบอกว่าเลเวลของแต่ละคนเนี่ยแตกต่างกัน แต่ถ้าคุณหาผู้ชายที่แบบ เขาเป็นคนเลือกคุณถูกปะคะคุณไม่รู้ตัวคุณอะว่าคุณอยู่เลเวลไหน คุณไม่รู้เลยอะกลัวแต่จะฝรั่งจะไม่เอาคุณ มันก็จะทำให้คุณไปเจอที่แบบว่าเฮ้ยมาแล้วโน่นนี่นั่นมาแล้วไม่สบายมาโนแล้วแต่ว่าจะเหตุการณ์เกิดขึ้น หรือบางคนมาแล้วสบายเราก็ไม่รู้มันแล้วแต่ชีวิตของแต่ละคน เลือกอย่างที่หนิงพูดนั่นเองนะคะ บางคนเขาผู้ชายฝรั่งบางคนเขาก็ไม่ได้รวยนะ แต่เขาดูแลคุณดี เพราะ เขามีศักยภาพพอในการที่จะดูแล แต่คำว่ารวยของคนไทยกับฝรั่งแตกต่างกัน รวยของคนไทยคือต้องมีบ้านมีรถมีเงิน คุณมองถึงวัตถุ คุณไม่ได้มองถึงจิตใจ แต่ฝรั่งเนี่ย เวลาคำว่ารวยของเขารวยคือเขาต้องมีกิน มีใช้ มีบ้านมีที่อยู่แน่นอนละค่ะ มันเป็นแบบเขาเรียกอะไร ปัจจัยสี่ที่เขาต้องมี แต่สิ่งหนึ่งที่เขาคิดก็คือว่าเขาอยู่แล้วเขามีความสุข อยู่แล้วเขาได้กินได้เที่ยว นั่นคือสิ่งที่เขาคิด มันเลยต่างกัน บางคนบ้านเราจะอวดกันที่รถคันใหญ่ไหมรถยี่ห้ออะไรใช่ไหมคะ บ้านหลังใหญ่ไหมหลังเล็กหลังใหญ่เรามองถึงตรงจุดนั้น ซึ่งแตกต่างกัน ฝรั่งเขาไม่ได้มาสนใจว่าคุณจะอยู่อพาร์ตเมนต์หรืออยู่บ้านหรืออยู่ไหน แต่ถ้าชีวิตคุณดี คุณมีความสุข คุณได้กินได้เที่ยว นั่นแหละคือสิ่งที่เขามองตรงจุดนั้นมากกว่า เขาจะไม่ค่อยมองแน่นอนค่ะเงินมันเป็นปัจจัยทุกคนก็ต้องมองถึงเงินเป็นปัจจัยอยู่แล้ว แต่หลาย ๆ สิ่งหลายอย่างที่หนิงได้สัมผัสเขาไม่ได้มามองแค่ว่า ตังเยอะตังน้อย มีเงินเท่านี้ก็เที่ยวเท่านี้ มีเงินมากก็เที่ยวเยอะแค่นั้นเองนี่คือฝรั่งเขาจะมองแบบนี้นะคะ ซึ่งมันแล้วแต่คนที่สำคัญมันก็แล้วแต่คนเนี่ยจะพูดแบบนี้แล้วแล้วแต่คนด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ คุณเลือกเอาค่ะ อยากได้แบบไหนเลือกแบบนั้น นั่นคือสิ่งที่เราต้องการ ที่สำคัญคุณต้องรู้ตัวคุณว่าคุณอยู่เลเวลไหน สถานภาพของคุณเนี่ยอยู่แบบไหน เพราะฉะนั้นคุณต้องตั้งเป้าตัวเองให้เป็น ตั้งเป้าตัวเองให้ถูก แล้วคุณจะเจอคนที่ใช่ ถ้ามันมาแบบ มันมาแล้วมันต่ำกว่าพี่น้องหนิงก็อย่าไปเอาค่ะ หาคนที่เขาถึงเรา มันมีไหมโอ้ยเยอะแยะมากมาย เยอะหนิงพูดเลยมีเยอะมากค่ะ แต่อยู่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่ว่าคุณเลือกแล้วก็ใจเย็นๆในการคัดสรรในการที่คุณจะใช้เวลาเรียนรู้และศึกษากัน เวลามาอยู่แล้วจะได้สบาย หลายคนบอกใช้เวลาแล้วพอมาอยู่แล้วมันไปไม่ได้ หลายคนบอกว่าแป๊บเดียวแล้วมันอยู่ได้แล้วไปได้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวบุคคล ไม่มีใครมาเป็น standard หรือการันตีให้คุณ เขาบอกว่า 30 ปีที่แล้วพี่เจอกันครั้งเดียวพี่เอากันมาอยู่กันมาปามตอนเนี้ย 30 ปีแล้ว มันเมื่อ 30 ปีที่แล้ว แล้วนั่นมันก็คือสามีเขา มันไม่ใช่สามีเรา ถูกป่ะ ซึ่งแตกต่างกันยังว่าอุ้ยเมื่อพี่เจอเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วพี่มาพี่มีความสุขมากพี่นอน คุณไม่ได้ไปเห็นบ้านเขา คุณได้ยินแต่เขาพูด คุณยังไม่เห็นชีวิตจริงๆเขาว่าเขาเป็นยังไง เพราะฉะนั้นอย่าไปปักใจเชื่อทุกสิ่งทุกอย่างตราบใดที่คุณยังไม่ได้เห็น อย่าไปคิด คุณต้องสัมผัสด้วยตัวคุณเองค่ะ แล้วคุณจะรู้ว่าเฮ้ยชีวิตนี้มันเป็นแบบไหนมันจริงหรือไม่จริง เคลียร์ป่ะคะ เพราะฉะนั้นเรียนรู้ รู้เลเวลตัวเอง พัฒนาตัวเอง แล้วคุณจะรู้ว่าสิ่งที่คุณจะเดินต่อไปข้างหน้าเป็นยังไง แล้วคุณจะเลือกแบบไหน ไปแล้ว บ๊ายบาย